สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่จันจะพามาชมวิวบนเขาลังนะจ๊ะเนาะ ชมวิวบนยอดเขาลังนะจ๊ะ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งที่สามารถมองเห็นเมืองภูเก็ตได้ทั้งหมดนะจ๊ะเนาะ เป็นเขาลังนะคะวันนี้ เหมือนเดิมนะจ๊ะ ก่อนจะไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่จันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มารับชมกันได้เลยนะคะ เราก็จะขี่รถขึ้นไปบนเขาเลยนะจ๊ะเนาะ ตามมาเลยจ้า พอมาถึงบนเขาเราก็เจอรูปปั้นพญารัชดานุประดิษฐ์ก่อนนะคะ พอเราเดินมาด้านขวาก็จะเจอฝูงลิงนะจ๊ะเนาะ ฝูงลิงเยอะแยะเลยอยู่บนเขานะคะ แต่ว่าแม่จันถ่ายมาให้เห็นแค่นิดหน่อยนะคะเนาะ ไม่กล้าเข้าไปใกล้นะจ๊ะ อยู่กันบนเขานี้เต็มเลย ฝูงลิงทั้งนั้นเลยนะคะเนาะ เดินไปจุดชมวิวกันเลยเนาะจ๊ะเนาะ เดินผ่านมาก็ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหาร ถ่ายรูปได้อีกเนาะค่ะเนาะ สวยมากๆเลยตรงนี้ แล้วก็ไปจุดชมวิวเลยนะคะเนาะ จุดนี้ก็จะสามารถมองเห็นทั้งเซ็นทรัลนะคะเนาะ และมองไกลไป เห็นวัดพระใหญ่ด้วยนะคะ มองเห็นอ่าวฉลองที่เขาจอดเรือยอชต์ด้วยนะคะ จุดนี้ มองเห็นทั่ว เมืองเลยเนาะจ๊ะเนาะ แม่จันก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะจ๊ะเนาะกล้องไม่ค่อยชัดนะคะ พอโหลดลงแล้วไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ขอโทษขออภัยนะคะ จุดนี้มองเห็นอ่าวมะขามด้วยนะคะ ตรงไปตรงโน้นที่แม่จันชี้เนี่ยเป็นอ่าวมะขามนะจ๊ะเนาะ เป็นสะพานหินแล้วก็อ่าวมะขามนะจ๊ะเนาะอยู่ทางเดียวกันจ้ะ บางท่านก็อาจจะงงว่าอ่าวมะขามคืออะไรใช่ไหมคะอ่าวมะขามคือที่จอดเรือน้ำลึกนะจ๊ะเนาะเป็นที่จอดเรือลำใหญ่ๆ เป็นอ่าวลึกเลยนะคะเนาะ เรียกอ่าวมะขาม เขายังไม่เห็นกล้วยเรามั้ง ข้างบนลิงเต็มเลยนะจ๊ะเนาะ เขาจะไปหาของกิน <laughs>
เนี่ยเจอสัตว์ขึ้นแล้ว ลิงแสนรู้เปล่าวะ
ในเวลาเดินทางกลับแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย